คิดว่าหนูจะชนะไหมครับ
ชนะ
โอ้ชนะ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 ทุกคนเลย ไหวไหมอันวา
ไหวค่ะ
โอ้น่ารักมาก คิดว่าจะชนะไหมคะ
ชนะ
ชนะแน่นอนหนูคิดว่าจะชนะไหมคะ แน่นอนหนูล่ะ
ชนะครับ
โอ้โหสุดยอดหนูว่าจะนี่มันคง คอยดูนะครับว่าจะสนุกขนาดไหนน้องๆ
สีน้ำเงินสู้ไม่สู้ สีเหลืองสู้ไม่สู้
โอ้โหเริ่มแล้ว นี่ไปต่อแถว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นการ tag team กันอย่างน่ารักเลยนะครับดูสิครับโอ้โหน่ารักมาก นี่โอ้โหโอ้โหไปสวยมาก ต่อแถวเด็กๆเล่นอะไรกันสนุกมากเลยครับนี่
สู้ไม่สู้ ถ้าสู้แล้ว
โอ้โห ส่งไข่ไดโนเสาร์กันโอ้โหมีผิดพลาดนิดหน่อยมาดูสีน้ำเงินกันนะครับโอ้โหนี่นี่นี่ไหลเป็นท่อเลยไหลเป็นท่อหนูจะบีบท่อสิลูก นี่ ทำงานเป็นทีมครับทำงานเป็นทีมนะครับนี่สีน้ำเงินสู้ไม่สู้สู้ไม่สู้หล่นแล้วโอ้สีเหลือง โอ้โหน่ารักมาก โอ้ยส่งไข่ไดโนเสาร์นะครับ การ tag team ของสีเหลืองหูยไปเป็นปลาลูกคอกเลย
Okay. Yeah.